ต้มยำแล้ว อุ่นไม่ซื้อหรอกวะ อะไรกัน อุ่นให้มันร้อนจะได้สดร้อนๆอืม อันนี้ไข่เป็ดดาว ซุปบ่แม่เขา
เอาก็
ฮะ
ซุปซุป
เอามาสิแสไปไป ตักต้มยำก่อนมาเด้อพี่น้องกินข้าวบาดนี้ ปั๊บ กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะ พี่น้องเอ๋ย ขออนุญาตตั้งกล้องแบบนี้เด้อบัดนี้ สดหอนๆเด้อบัดนี้เด้อ ซื้อพ่อพ่อแล้วซื้อมาได้ใช้ณเดชน์ณเดชน์ซื้อมา บ่ค่อย work ปานใด แซ่บคือเก่า โอ้โอ้ ไข่เป็ดแบบเยิ้มๆนี่ อืม สิซอสปรุงรสใส่ จักหน่อย มาได้พี่น้องมา โอ้ย ไหลเยิ้มเลย เหมือนได้จักหน่อย ไข่เป็ดดาว จะบาดมั้ย
เอ้ามองมาสิ
ต้มยำรวมมิตร เอาก่อน ฝนสิตกฟ้าสิฮ้องพี่น้องขออภัยเหมือนได้จักหน่อย ฝนตกสงสัยพายุเข้า
เราดูไหน
นะ
อะไรไม่ได้ยิน
ได้ยินได้ยินเหรอนะ อืม
บ่อยู่ไกลอ่ะ
ได้ยินบอกคอยก็ได้ยินได้หรอ ต้มยำกับใส่เห็ดใส่กุ้ง ใส่วิญญาณปลาหมึก
ต้มยำสมุนไพรอะมั้ง
นอนกับ ยำสมุนไพร มีแต่ผัก
ที่จะไปบักกูดกับตะไคร้
ก็จะบ่หวงของได้ไปประกวด อืมครับ อืมกระเทียม ขอยว่าบ่แม่นต้มยำ แกงพริกเผา <laughs> แกงพริกเผาใส่ผัก มื้อนี้อากาศดีพี่น้องบ่ร้อน แต่มื้อวาน ร้อนอบอ้าว เนี่ยฝนบ่
เฮ็ดบ่
<laughs> ว่าอะ
ไปเอิ้น
อืม เบิ่งไข่ดาวพี่น้อง อันนี้ไข่เป็ด อยู่ร้านข้อยขายหกฟองยี่สิบบาทด้วยน้องหกฟองยี่สิบบาท ราคาส่ำกันกับไข่ไก่ มากินข้าวไง
เอาเอาได้กับหยัง
ไปทอดไข่เลยทอด
พ่อเอิญอยู่ทางคุณพ่อ
ทอดไข่ดาว
ข้อยก็ว่าอยู่ไผเอิ้นเนาะวะว่าบ่มีหรอกครับเอาหยัง
เบิ่ง เอาอันนั่นให้แม่ยาพารากับทาน ทานหน่อยเด้อ กินบักขาม
ทานอย่างไง
ทานเซ เรียนที่ยา
อืม ไปหลุนหูพอดี เป็นร้านค้าชุมชนพี่น้อง ขายได้กำไรอะไรได้กำไรหลายก็บ่เป็นเงินเฮาใช้บ่ได้ เพราะว่าเขาเจ้าก็เอาไปเป็นส่วนรวม มันบ่ได้คือร้านค้าทั่วไปเนาะเพราะสิแบบพอขายได้หลายเราก็ได้ใช้หลายจังซี้นะ ตอนมื้อเราก็ต้องใช้เงินเจ้าของไปก่อน สิ้นปีพุ่น เขาเจ้าจั่งสิไปหมดเราจั่งสิได้เงิน อืม กำไรก็น้อยเด้อพี่น้องหมายถึงว่าแบบขนมจั่งซี้ก็กำไรอันละบาท อยากกินก็ต้องซื้อเอาคนขายก็ได้ อืมมันไข่แดง ส่วนร้อนๆในบรรยากาศแบบนี้ ภาษาวัยรุ่นเขาเอิ้นว่าโคตรฟิน ที่แรกข้อยหุงข้าวข้อยย้านมันแฉะ บัดแท้ก็พอดีกินอยู่ แต่ถ้าเว้าถึงอะแฉะดีกว่าบ่สุกอยู่เดะ อยู่โทรศัพท์มาให้หน่อยแม่ บึ๊บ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 
อืม
แซ่บบ่ <coughs> แต่สิมืดจักหน่อยนึงนี่ จักหน่อยนะ
ฟ้าคุ้มฝน
อืม ไลฟ์สดกัน
อืม